เปลี่ยนคอมมาเป็นเครื่องหมายบวก โอเค ได้เท่าไหร่ เราเอามาหาร 5 เพื่อหาค่าเฉลี่ยออกมาถูกไหมคะ หลังจากนั้นพอหาร 5 เสร็จ เราเก็บผลลัพธ์ไว้ที่ตัวแปรที่ชื่อว่าเกรดเฉลี่ยสะสม เพื่อนก็เลยแสดง ค่าเกรดเฉลี่ยสะสมออกทางจอภาพจบการทำงาน ถูกไหมคะ ถูกไหม ถูกแล้ว โอเค ทีนี้ ฝั่งผู้หญิง อ๋อ ตัวแทนหนึ่งคนค่ะ ใครก็ได้ ขอตัวแทนฝั่งผู้หญิงสักหนึ่งคน ไม่ต้องแย่งกันจนเงียบกริบขนาดนี้ค่ะ เหมือนตะวัน โชว์สไลด์ของเราขึ้นมาเลยค่ะ โอเค เกรดเฉลี่ย1เกรดเฉลี่ย2 3 4โอเค ถูกต้อง ถูกต้องแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติค่ะ เหมือนตะวันอย่าเพิ่งเอาลงนะ เราทำแบบเป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมกันค่ะ ทำแบบภาษาอังกฤษไปพร้อมกัน เหมือนตะวันเลือกสัญลักษณ์มาใหม่เลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษเลย โอเค ภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า
สตาร์ทครับ
สตาร์
start หรือถ้าหนูจะใช้คำว่า begin ก็ได้นะคะ ถ้า start คู่กับ stop ถ้าหนูจะใช้คำว่า begin ก็ได้ แต่ begin จะต้องคู่กับ end นะคะ start เลย S T A R T โอเค สัญลักษณ์ตัวต่อมาเป็น input ค่ะ input input เราจะตั้งค่า เราจะตั้งชื่อเกรดเฉลี่ย 1 2 3 เราเป็น GPA 1 ตั้งเลย GPA 1 1 คอมมาเป็น GPA 2 GPA 3 GPA 4 และ GPA 5 นะคะ เพราะว่าเวลาหนูเขียนเป็นภาษา C เนี่ย หนูต้องใช้ชื่อเป็น ภาษาอังกฤษนะคะ เขียนภาษาไทยไม่ได้ ก็เลยต้องให้ฝึกเขียน2แบบ
หนูนึกว่าไปรษณีย์เขาให้มา
เสร็จเรียบร้อย process เลยค่ะ process เราตั้งชื่อเกรดเฉลี่ยสะสม
ครับ
อันเนี้ยของเหมือนตะวันหนูจะต้อง
ฮัลโหล
ตั้งค่าตัวแปรว่าเป็นเกรดเฉลี่ยสะสมน่าจะได้เห็นแตกต่างกันนะคะ
หน้าผีดาวก็บิงบิงแน่ ครับ
ตรงภาษาไทยอะลูกเกรดเฉลี่ยสะสม แต่ว่าถ้าหนูตั้งเป็นเกรดเฉลี่ยเฉยๆก็ได้ไม่มีปัญหา เพราะข้างล่างหนูก็แสดงเกรดเฉลี่ย แต่ว่าเพื่อความเข้าใจยิ่งขึ้น อาจจะเป็นเกรดเฉลี่ยสะสม ข้างล่างที่ตรงแสดงที่หน้าจอ ก็ต้องเป็นเกรดเฉลี่ยสะสมด้วยเหมือนกัน โอเค process ใน process ฝั่งภาษาอังกฤษ เราจะตั้งชื่อตัวแปรเกรดเฉลี่ยสะสมว่า GPAX ใส่เลยค่ะ GPAX เท่ากับ หลังจากนี้ของอาจารย์อ้อยต้องห้ามขาดเรียนแล้วนะ ถ้าหนูขาดเรียนหนูจะไม่ต่อเนื่องเนาะ เท่ากับอะไรใส่เลย วงเล็บ วงเล็บอะไรคะ
GPA 1 ถึง
GPA 1ใช่
5
GPA 1ใส่เลยค่ะ บวก GPA 2วงเล็บ วงเล็บ หารอะไรคะ 5โอเค เกรดเฉลี่ยสะสม เราแสดงอะไรคะ ตรงสัญลักษณ์การแสดง display เราแสดงค่าอะไรคะ
GPAX ครับ
โอเค สิ้นสุดเลย ถ้าใช้ start ให้เราใช้ stop ถ้าเราใช้ begin ให้เราใช้ end นะคะ อะไร ไม่สิ เราใช้สตาร์ทเราก็ต้องใช้ stop สิคะเหมือนตะวัน โอเค ไหนไปดูซิสตาร์ทของเราเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ถ้าสตาร์ทของเราเป็นตัวเล็ก stop เราต้องเป็นตัวเล็กด้วยเด้อ ให้อยู่ในหมวดเดียวกันนะคะ โอเค ลากเส้นเลย ใส่ลูกศรเลยจ้า เก่งละ โอเค เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย วันนี้น่าจะยกตัวอย่างไว้แค่นี้แหละ เพราะว่าสภาพน่าจะไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่หนูนะ อาจารย์ <laughs> ที่ไม่ไหว ทีนี้ พอเราทำเสร็จ เราต้องการที่จะ export มันออกมาเป็นไฟล์นะคะ เหมือนตะวันเนี่ยเพิ่ง stop นะ ให้หนูสาธิตให้เพื่อนดูไปเลยนะคะ ให้เราไปที่เมนูไฟล์ คือไฟล์ตัวนี้มันจะไปถูกจัดเก็บอยู่ในไดรฟ์ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าหนูต้องการ export ออกมาเป็นไฟล์รูปภาพหรือไฟล์ PDF นะคะ หนูไปที่เมนูไฟล์ แล้วเลือก export as นะคะ ปึ๊บ มันก็จะให้เราเลือก PNG ก็คือรูปภาพ JPEG แล้วก็ เนี่ยค่ะ ตามลำดับได้เลย รอบนี้ให้เราลองเลือกเป็น PDF ค่ะ PDF ปึ๊บ แล้วมันก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะ export ออกมา2เพจเลยไหม เพราะว่าเราทำ2เพจ2ข้อเนาะ สมมติเราบอกใช่ โอเค export เลยค่ะ จบอย่างอื่นไม่ต้องทำอะไร โอเค เราเก็บไว้ใน เราจะเก็บไว้ในเครื่อง ถ้าเราจะ export ออกมาในเครื่อง หนูต้องเลือกเป็น device ค่ะ device device โอเค แล้วมันก็จะเซฟลงเครื่องให้หนู ใช่ไหมคะ เหมือนตะวัน อยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะคะ อยู่ที่ไฟล์ดาวน์โหลด
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลองเปิดขึ้นมาดูก็จะเป็นไฟล์ PDF นะคะ โอเค วันนี้ก็จะประมาณนี้ มีการบ้านนะจ๊ะเด็กๆ เพื่อให้เด็กๆไปฝึกต่อ นะคะ มีการบ้าน4ข้อ อะไรอปิยดาทำหน้า <laughs> อาจารย์หนูจะทำขนมเลยจะมาทำการบ้านอาจารย์ ไม่ได้ หนูต้องแบ่งเวลา <laughs> เอาการบ้านค่ะ จดค่ะ จด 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 มีสมุด หนูควรจะมีสมุดเป็นของตัวเองคนละ1เล่มนะคะ ถ้ามีโอกาสเปิดเรียนอาจารย์จะขอตรวจสมุดเป็นอันดับแรกเวลาไปเรียนออนไซต์ การบ้านข้อที่1ค่ะ เขียนผังงานหาพื้นที่สี่เหลี่ยม เขียนผังงานหาพื้นที่สี่เหลี่ยมข้อที่1ข้อที่2เขียนผังงานคำนวณราคารวมของสินค้า2รายการ เขียนผังงานคำนวณราคารวมของสินค้า2รายการ ข้อที่3ค่ะ เขียนผังงาน หาส่วนสูงเฉลี่ยของนักเรียน5คน เขียนผังงานหาส่วนสูงเฉลี่ย ของนักเรียน5คน ข้อที่4ค่ะ เขียนผังงานทันไหมลูกอาจารย์ไปเร็วไหม ทันไหมจ๊ะ ทันนะโอเคข้อที่4นะคะ เขียนผังงานคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม เขียนผังงานคำนวณภาษีมูลค่าเพิ่ม จากการซื้อรถยนต์ จากการซื้อรถยนต์ โดยคิด อัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่ 7% โดยคิดอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มที่ 7% จากราคารถยนต์ แค่นี้ค่ะ4ข้อนะคะให้นักศึกษาทำลงในโปรแกรม โดยแบ่งเป็น2ฟากเหมือนเดิมนะเป็นภาษาไทยและเป็นภาษาอังกฤษนะคะ มีประเด็นอย่างอื่นสอบถามเพิ่มเติมไหมวันนิสา
คะ
วันนี้เรียนเข้าใจไหม
พอได้ค่ะ
พอได้แปลว่าไม่ได้ <laughs>